เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป unboxing นะครับผม จะเป็นคลิปรีวิวก็ไม่เชิงเพราะว่าวันนี้เรามาแบบว่าสบายๆ คลายสมองนะครับผม วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ เจ้าตัว Corsair Virtuoso นะครับ Wireless อาร์ จี บี นะ ชื่อโคตรยาวนะครับ จริงๆจะอ่านว่า Virtuoso หรือว่า Virtuoso ก็ได้นะครับ จริงๆมันต้องอ่านว่า Virtuoso แหละ แต่ว่ามันน่าจะเรียกยากนะครับ ผมขออ่านเป็น Virtuoso แล้วกันนะครับ ก็หลายคนอาจจะได้เห็นในคลิปพี่เอกแล้วนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์เนาะสำหรับตัว Corsair นะครับ แล้วก็มีดราม่านิดหน่อยใน Facebook นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของพี่เอกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้คุณก็ไปติดตามข่าวเอาเองนะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเฮ้ยถ้ารีวิวแบบ no sponsor เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าโอ้โหในคลิปสปอนเซอร์หลายๆเจ้านะก็ต้องบอกว่าอวยกันค่อนข้างที่จะจัดหนักกันเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวจากผู้ใช้งานเสียเงินจริงๆนะครับ จริงๆผมแกะออกมาเล่นแล้วแหละนะครับ ลองฟังแล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนโดนขายตรงนะครับจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะครับว่าเอ้ยมันดีอย่างนั้นอย่างดีอย่างนี้ แต่พอใช้จริงเนี่ยมีบางฟังก์ชัน มีหลายฟังก์ชัน มันไม่ได้เป็นแบบที่เขาโม้แล้วก็บางฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยก็ไม่ได้แถมมาให้กับราคา หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพัน เจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่ามีหลายอย่างที่ผิดหวังนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวกล่องนะครับด้านหน้านะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับผมจะไม่รีวิวอะไรมากเนาะเอาเป็นแบบรีวิวรีวิวบ้านๆนะครับอันนี้เป็นหูฟังที่สามารถใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ทั้ง PlayStation นะ PlayStation สี่ นะครับผมแล้วก็เป็นประกันของ ยู เอส Senti นะครับผมก็เป็นประกันของแบรนด์ Gaming Gear หลายๆเจ้านะครับในประเทศไทยเรานะฮะตัวนี้ครับเป็นรุ่น อาร์ จี บี Wireless นะครับก็คือเป็นรุ่นล่างนะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะเป็นตัว เอส อี นะครับ เอส อี เนี่ยก็คือมันจะเป็นสีเงินนะครับเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับดูหรูหน่อยอันนั้นก็ราคาก็จะโดดขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าก็แบรนด์ที่เขาแนะนำนะครับก็ซื้อตัวตัวด้านล่างนะครับตัวบนนั้นผมรู้สึกว่ามันน่าจะเอาไว้สำหรับคนที่ชอบดีไซน์แล้วก็วัสดุมากกว่านะครับตัวนี้คือตัวเป็นระดับ gaming gear ที่อ่ะโอเคละราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่ามันเป็น wireless นะครับแล้วก็แบรนด์ Corsair เนี่ยหลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันแพงนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องนะครับเปิดมาก็จะแยกเป็นสองอย่างแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปลือกนอกเนาะคือต้องบอกว่าผมใช้หูฟัง gaming gear มาเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวที่ที่พอจะเทียบกับตัวนี้ได้ในเรื่องของราคาแล้วก็ฟังก์ชันก็จะเป็นตัว Razer นะครับก็จะมีทั้งในส่วนของ Razer ที่เป็น Wireless นะครับตัวท็อปผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าว่าชื่อว่าอะไรนะครับผมเคยใช้ ครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ขายทิ้งนะครับ เพราะว่าในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหูฟัง Gaming Gear นะครับณปัจจุบันเนี้ยใช้ maximum สุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ไม่เกินนี้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกเมาส์ wireless นะเมาส์เมาส์ wireless เนี่ยเราสามารถใช้ได้ประมาณ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงแล้วชาร์จทีหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าหูฟังอ่ะด้วยด้วยการที่มันขับเสียงออกมานะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟเปิดอะไรเงี้ย พอเป็น wireless แล้วเนี่ยอยู่ได้ max สุดก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ ก็ใครที่เป็นสาย gaming gear จ๋าๆนะครับ อย่างเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะฮะ ตัว wireless เนี่ยไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็ช่างนะครับ ไม่คุ้มนะครับผมยังไงก็แบตหมดก่อนอยู่ดีนะครับ ต้องเสียบสายเล่นอยู่ดีนะครับ ก็อันนี้บอกไว้นะเพราะว่าตอนที่ผมสั่งตัวนี้มาเนี่ยผมก็ลืมคิดไปว่าเออ เราก็เล่นเกมทั้งวันนี่หว่านะครับ ก็เลยอ่ะเสียเงินไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็เอามาทำคลิปรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ในส่วนของกล่องนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะบุ Corsair นะครับ เป็นโลโก้บุลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างๆครับก็เป็นคำว่า Corsair เหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหลังครับจะเป็นสีเหลืองครับ เป็นสีประจำแบรนด์ของเขานะ Corsair นะครับ แล้วก็ข้างล่างเขียนว่า do your thing นะครับผม แปลว่าอะไรก็ไปแปลกันเองนะครับผม โอเคเราก็เปิดกล่องขึ้นมานะครับ เหมือนกล่องของขวัญนะฮะ ก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกล่องด้านหน้า วางไว้ ก็จะเจอกับตัวหูฟังนะครับที่มานอนอยู่นะครับ นี่คือหูฟัง Corsair Virtuoso นะครับ อาร์ จี บี Wireless นะครับผม สีที่ผมซื้อมาจะเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับสีเทานะครับ มันจะมีขาวแล้วก็ตัดกับสีทองแดงนะครับ สีบรอนซ์อันนั้นก็จะสวยมากนะครับ เหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆ เพราะว่าสีมันสวยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยผมว่าเทากับขาวเนี่ยคือโอเคสวยนะครับผม ผมรู้สึกว่าในปีนี้สีขาวมาแรงนะครับ Gaming Gear หลาย ๆ แบรนด์นะทำสีขาวออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างของ Razer ก็ใช้คำว่า Mercury นะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยก็จะใช้คำว่า White เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีชื่อเรียกอะไรนะ ก็ เดี๋ยวเราแกะของข้างในกล่องกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูในส่วนของหูฟังแล้วกันเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หูฟังเนี่ยรีวิวห้าทีก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เขาจะแถมมาให้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอคุณเปิดบุออกมานะครับ ดึงขึ้นมา แบบนี้นะครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรละนะ ดึงขึ้นมาแล้วก็เปิดยังไง อ๋อ เปิดแบบนี้นะครับ ช่วงเวฟเหมือนเปิดเค้กอะ แล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีคู่มือที่เราชอบอ่านกันนะครับ คู่มือแถมมาให้นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของบัตรรับประกันต่างๆ นานานะครับ ราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าตามพวก Commart ตามอะไรเงี้ยราคาก็จะลดลงไปอีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วง สิบ เดือน สิบ นะครับ ก็อาจจะมีลดลงไปนะครับ แถมแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เสียบกับตัวหูฟังแล้วก็เสียบกับพวก PlayStation ได้ เสียบกับมือถือได้นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ หรือ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเสียบได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีสาย Type C เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ อันนี้เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้นะครับโน้ตบุ๊กได้นะฮะ ได้หมดเลยครับ อะไรที่เป็น ยู เอส บี นะครับ เป็น Type C ด้วย อันนี้คือถือว่าชมนะ ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วอะทุกอย่างแม่งควรจะเป็น Type C ได้แล้วนะครับไมโครควรที่จะไม่มาแล้วนะครับ ก็ยังมีแบรนด์หลาย ๆ เจ้านะครับ ที่ยังให้เป็น Micro ยู เอส บี มาอยู่นะครับ แต่ทาง Corsair อันนี้ถือว่าชมเชยนะ ชมนะครับว่า โอเค คุณให้ Type C กับ Type A มาถือว่าดีนะครับ แล้วก็มีตัว receiver นะครับ ก็คือตัวที่เป็นเสียบกับ wireless นะครับ อ่า สีตรงนี้เนี่ยก็จะต่างกันไปกับสีตัวหูฟังนะครับ อย่างนี้เป็นสีเทานะครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือตัวไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนนี่เป็นก้านเหมือน call center เลยนะครับผม ด้านล่างตรงนี้ก็คือเป็นที่ mute ไมค์นะครับ นี่ตรงนี้กดได้นะครับ เอาไว้ mute ไมค์เนาะ แล้วก็อันหนึ่งที่จะเริ่มติก่อนเลยนะครับ ก็คือว่าตัวพอร์ตไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ micro ยู เอส บี Type A นะครับ ก็คือใครที่เล่นกล้องก็จะรู้แหละว่ามันมันเป็นพอร์ตที่เอาไปชาร์จกล้องสมัยก่อนนะครับ มันไม่ควรที่จะให้แบบนี้มาแล้วเพราะอะไรนะครับ สมมติว่าถ้าเราทำอันนี้เสียหรือว่าทำหายนะครับ เราไม่สามารถไปเอาแบรนด์อื่นมาใช้ได้ อย่างเช่นขออนุญาตพูดชื่อแบรนด์นะครับ HyperX ที่ตัวไมโครโฟนก็เป็น สามจุดห้า นะครับ เอ็ม เอ็ม มีแค่ Corsair เท่านั้นนะครับ ที่ทำพอร์ตไมโครโฟนอันนี้มาเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี เอ นะครับ หรือว่าพอร์ตต่อกล้องของเราสมัยก่อนนะฮะ ซึ่งตัวนี้รักษาให้ดียิ่งชีพนะครับ ห้ามเสียห้ามพังห้ามหาย ถ้าหายคุณจะต้องไปติดต่อซื้อที่ศูนย์ Corsair เท่านั้นนะครับ ตามผู้แทนจำหน่ายก็อาจจะไม่มีขายนะครับ ต้องไปติดต่อที่ศูนย์เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณทำหายหรือว่าคุณทำมันพังนะครับ จบเกมนะฮะ ใช้ไมโครโฟนไม่ได้นะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวหูฟังนะครับ ตัวหูฟังก็เป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนแบรนด์ Gaming Gear ทั่วไปนะครับ ข้างบนตรงนี้ไม่มีไม่มีสลักชื่อสลักอะไรเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันโล้นไปนิดนึงนะครับ อย่างน้อยน่าจะเป็นโลโก้เรือหรือว่าพิมพ์คำว่า Corsair เข้าไปน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปลักษณ์ดีไซน์ครับ ยอมรับตรงๆว่าตอนที่เห็นในอินเทอร์เน็ต ผมรู้สึกว่ามันพรีเมียมนะครับ แต่พอมาใช้จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่า เฉยๆนะครับ ไม่ได้กองแก๊งแล้วก็ไม่ได้แบบว่าดูรู้สึกว่าเฮ้ยหูแม่งโคตรดีนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นหูฟังมาเยอะมากนะครับพรีเมียมกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะครับผมผมเปรียบเทียบกับแบรนด์ค่ายเขียวนะ ผมรู้สึกว่าค่ายเขียวทำออกมายังดีกว่านะครับ วัสดุเนี้ยตรงหูฟังอันเนี้ยสรีระอันเนี้ยนะครับเหมาะกับคุณผู้หญิงมากกว่านะครับ ถ้าเป็นผู้ชายหัวใหญ่อย่างผมเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าใส่ไม่ไม่เต็มหูนะครับผมผมบอกเลยนะฮะถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ผมรู้สึกว่า Razer ทำออกมาดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล็กไปนะครับ เนี่ยดูดิ มันเล็กมากนะครับ แล้วฟองน้ำเนี่ยไม่ได้หนานะครับ ไม่ได้หนาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะได้ในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีกว่านะครับ แล้วก็ใส่ไปนานๆอาจจะรู้สึกว่าไม่ร้อนหูเท่าไหร่นะครับ เท่ากับพวกตัวที่เป็นแบบหนังที่มันใหญ่ๆกว่านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันถอดเปลี่ยนได้ไหมนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมไม่ลองถอดนะเดี๋ยวมันพังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ ที่ปรับระดับเป็นแบบ manual นะครับ ไม่ใช่ auto ถ้าเป็น auto จะเป็นเหมือนพวกตัว SteelSeries ที่มันเป็นแบบมันเป็นแบบว่าสลิงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะฮะ อันนี้เป็นแบบ manual นะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง สิบ นะครับ ผมปรับทีละสองนะ แล้วก็มีโลโก้ตรงที่ปรับระดับตรงนี้ครับ เป็น Corsair นะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลองใส่ดูนะครับ ผมน่าหัวผมน่าจะอยู่ที่ระดับห้านะ อึ๊บ ชะ โอเค เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ โอเค ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ใส่แว่นนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ว่ามันดีกว่าตัว Gaming Gear Headset อื่นๆนะครับ ที่ตัวอื่นเนี่ยแบรนด์เขียวนะครับ คือถ้าเกิดว่าใส่เงี้ย ก็คือขาแว่นจะหนีบไปเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Corsair Virtuoso เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้หนีบนะครับ มันแค่แบบยึดไว้เฉยนะฮะ แล้วก็ใครที่มีปัญหานะครับเรื่องการใส่แว่นแล้วแว่นมันไหลนะครับ คนไม่มีดั้งเช่นผม หรือว่าคนที่แบบหน้ามันๆเล่นเกมนานๆจะรู้ดีนะครับ เวลาใส่แว่นนานๆแล้วมันจะไหลลงไหลลงนะครับ การที่ใช้หูฟังแบบนี้นะครับ มันช่วยทำให้แว่นคุณอยู่กับหน้าคุณตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าคุณจะสะบัดซ้ายสะบัดขวามันก็ยังอยู่อยู่นะครับ ในเรื่องของน้ำหนักผมรู้สึกว่าเบานะครับ น้ำหนักถ้าเทียบกับตัว wireless ค่ายอื่นๆนะครับ ผมรู้สึกว่าเบานะครับ ไม่ได้หนักมากนะฮะ แล้วก็มันไม่ได้ดูกองแก๊งอ่ะ มันดูแบบปกตินะครับ มันถามว่ามันพรีเมียมเหมือนเหมือนคนอื่นที่รีวิวไหมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้พรีเมียมนะครับ มันก็รู้สึกแบบปกติทั่วไปนะฮะ อ่า นะครับผม แล้วก็ตรงหัวตรงนี้ก็มีฟองน้ำคอยซับหัวเราอยู่นะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนโดนกดนะฮะ เรื่องการตัดเสียงภายนอกครับ ตัดเสียงภายนอกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นข้อเสียไม่ได้ เพราะบางคนก็อาจจะชอบนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยตัดเสียงภายนอกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ไปข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ได้ตัดเสียงภายนอกเลยนะครับ ต่อให้เปิดเพลงนะ ก็ยังได้ยินเสียงข้างนอกอยู่ เนี่ย อย่างผมพูดเงี้ยก็ยังได้ยิน ไฟดับ โคตรเลียว
โดนสาปเหรอ
โดนสาบ ไฟดับ โอ้โห
มาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วครับทุกคน <laughs> โอเคครับ ผมจะไม่ด่าแบรนด์ Corsair แล้วนะ นะครับผม โอเค รีวิวต่อ ก็ ในส่วนของการซับเสียงเนี่ยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ตัดเสียงมา ใครที่ชอบหูฟังในการที่แบบว่าตัดเสียงภายนอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปเล่นแบรนด์อื่นนะครับ แบรนด์นี้มันไม่ได้ตัดเสียงภายนอกเท่าไหร่นะครับ เนี่ยพูดก็ยังได้ยินเสียงตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของพอร์ตต่างๆนะครับ เริ่มจากฝั่งไหนก่อนดีนะ เริ่มจากอ่ะข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรับโหมดตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ Wireless นะครับ ถ้าปรับเป็น Wireless เนี่ย ไฟตัว Corsair ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผมขออนุญาตลด ไอ เอส โอ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ นี่ฮะ มันก็จะมีไฟ นะครับ อยู่ตรงหูฟังข้างๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็ข้อเสียอีกอันนึงที่ผมเจอนะครับ เมื่อกี้เลยก็คือตรงเนี้ยมันแหลมนะครับ ตรงที่ปรับหูฟังตรงเนี้ยมันแหลมครับ แล้วเมื่อกี้มันทิ่มนิ้วผมไปนะครับ ก็เจ็บอยู่ <laughs> เจ็บอยู่นะครับ ก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ เขาไม่ได้แบบมนแบบโค้งมาให้มากเท่าไหร่นะครับ มันก็ยังบาดนิ้วได้อยู่นะฮะ แล้วก็ฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น Type C แจ็ค สามจุดห้า แล้วก็มีไฟกระพริบบอกสถานะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบก้านไมค์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไมค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ไมค์เนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้เป็นแบบแม่เหล็กกันนะ มันก็เป็นการเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เสียบเข้ามาไมค์ก็เป็นอย่างนี้สีแดงนะครับ สีแดงคือมิวอยู่นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือทำงานได้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไร มันก็เลยเป็นสีแดงกระพริบนะครับ เวลาเราใส่ก็ก็จะเหมือน call center นะครับ ไมค์ก็สามารถหมุนปรับ ระดับได้นะครับผม ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ถามว่าเกะกะไหมผมว่ามันก็ไม่ได้เกะกะนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเราจะไม่สามารถแบบพับเข้าพับออกได้นะครับ ก็คือถ้าจะไม่ใช้ก็คือถอดออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนชอบ ถ้าเป็นแบบค่ายอื่นอ่ะเขาก็จะเป็นแบบว่ารูดเข้ารูดออกใช่ไหมนะครับ แต่อันนี้คือก็คือถ้าไม่ใช้ก็คือถอดออกนะครับ หรือว่าจะมิวไว้ก็ได้นะเพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการกินข้าวไง เวลาเรากินข้าวอะไรเงี้ยเราก็ต้องถอดออก นะครับผมถอดออกก็นี่ถอดออกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พูดถึงในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยนะครับ ใครที่ชอบ ในส่วนของเสียงที่เป็นเบสนะครับ ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้เสียงจะใสมากๆนะครับ ฟังเพลงอะคูสติก ฟังเพลงคลาสสิกเนี่ยคือตอบโจทย์สุดๆนะครับ แต่ใครที่ต้องการที่จะเบสหนักๆ ตึบๆเนี่ยไม่เลยครับ ตัวนี้เบสขับออกมาได้ไม่ไม่ดีเลยนะครับ อันนี้คือพูดถึงกรณีที่เราไม่ได้ปรับ อี คิว นะแบบมากับตัวหูฟังเลย standard เลยเนี่ยนะครับ ตัวนี้เบสไม่หนึบนะครับ ก็ต้องไปจูนนะครับในซอฟต์แวร์ ไอ คิว ของเขานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวตอนที่เสียบปลั๊กคอมแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้กับโทรศัพท์นะครับ ผมลองต่อ เอ ยู เอ็กซ์ กับโทรศัพท์แล้วนะครับ ตัวฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าเป็นแค่ของผมคนเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ผมลองใช้งานแล้วนะครับ คือเพิ่มเสียงลดเสียงจากมือถือลดได้ แต่ เพิ่มเสียงลดเสียงจากหูฟังไม่ได้นะครับ คือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังสุดๆนะครับ คือเสียบกับโทรศัพท์ได้แต่ใช้ฟังก์ชันตัวเพิ่มเสียงลดเสียงหูฟังไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันกักโคตรๆไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือถ้าเกิดว่าจะต้องใช้กับ Type C อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้อะเออเข้าใจไหมนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้ลองว่าถ้าเกิดว่าใช้ Type C กับ Type C แล้วเสียบเข้ากับ iPad อะไรเงี้ยมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้หรอกนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เจตของคุณแต่ผมรู้สึกว่ามันใช้กับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบลูทูธนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นหูฟัง wireless นะครับแต่ใช้งานกับมือถือผ่านบลูทูธไม่ได้ ไม่มีบลูทูธให้นะจ๊ะสำหรับตัว Corsair Virtuoso ตัวนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าผิดหวังเนาะถ้าทำเป็น wireless มาก็น่าจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะแต่อันนี้ มันไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ทั้งนั้นที่มันมันควรจะทำได้ตามทฤษฎีเทคโนโลยีแล้วนะ เพราะมันเป็น wireless แล้วนะครับ แล้วแบบมันต้องใช้กับตัว receiver เท่านั้นนะครับ ก็คือต้องเสียบตัวเนี้ยที่คอมแล้วก็ถึงจะรับส่งสัญญาณกันได้นะครับ มันไม่ได้มีบลูทูธในตัวนะ อันนี้ก็ผิดหวังนะครับ ใครที่จะซื้อไปใช้กับพวก iPad มือถืออะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้แค่เฉพาะกับคอมเท่านั้นนะครับ ต้องมี receiver เท่านั้นนะครับ แล้วก็เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ใช้งานกับโทรศัพท์ได้ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ในส่วนของไมโครโฟนได้หรือเปล่า แต่ผมเดาว่าไม่ได้นะครับ เพราะไมโครโฟนมันเป็นเป็นแจ็คอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นไมโครโฟนแบบ inline อ่ะ เออ นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ใช้งานโปรแกรมนะครับ iCUE กับตัว Corsair Virtuoso แล้วก็เดี๋ยวไปลอง test เสียงไมค์กันครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนตัว Corsair Virtuoso นะครับ อันนี้คือเสียบกับคอมเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ เสียบแล้วก็จะมีไฟติดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟติดที่ตัวไมโครโฟนนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าผมกดที่ข้างล่างนะครับ ก็คือตัว mute ไมค์นะครับ มันจะเป็นสีแดง
Mic off. Mic on.
เออ มีเสียงแบบ mic off mic on ด้วยก็คือหลอนหูอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาเล่นเกมก็แบบปิดแล้วก็แบบ
Mic off. Mic on.
หลอนเหมือนกันนะ เอาจริงหลอนนะ เวลาแบบอยู่คนเดียวอะแล้วแบบ mic off เสียงยังดังนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของโปรแกรมแล้วก็ใช้ไมโครโฟนตัวนี้พูดไปด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ปรับที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของไมโครโฟน แล้วก็ใช้โปรแกรม Streamlabs ปกติทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีเอ่อฟิลตรงฟิลเตอร์อะไรมาช่วยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงไมค์สดๆนะครับ ก็ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็คือตัว iCUE ตรงนี้นะครับพูดถึงในเรื่องของโปรแกรมก่อน ผมรู้สึกว่าโปรแกรมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึงนะครับ แล้วก็รู้สึกแบบถ้าเทียบกับของ Razer นะ คือผมอาจจะพูดถึง Razer บ่อยเพราะว่าผมใช้ Razer มานานนะครับ ผมรู้สึกว่า Razer โปรแกรมเขาทำได้ดีกว่า เดี๋ยวผมเทียบหน้าต่างกับของ Razer ให้ดู Synapse นะครับ เนี่ยดูดิ หน้าต่างคือ Razer ทำดีกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เขาอะไรเงี้ยนะครับ มันดูแบบมันดูดีอะนะครับในส่วนของโปรแกรมนะ แต่ว่าของตัว Corsair เนี่ยก็คือก็จะเป็นแบบเรียบๆประมาณนี้นะครับ ตอนกดเข้ามาเนี่ยคือ โอ้โห นึกว่าแบบแปดบิตนะครับ นึกว่าโปรแกรมแปดบิตนะ คือมันดูเชยไปนิดนึงอ่ะ ผมว่าโปรแกรมเขาน่าจะปรับให้ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ดีนะครับ เวลาแบบเข้ามาแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอันนี้ด้วยนะครับ คือ ซี พี ยู ผมแบบวิ่ง แปดสิบห้าเปอร์เอ่อแปดสิบห้าองศา ร้อยองศาเนี่ยคือไม่ต้องแปลกใจนะครับ ชุดน้ำพังอยู่นะครับ ตอนนี้นะ ก็วิ่งแบบร้อนจัดนะครับ แล้วก็เนี่ยมีบอกว่าเออ ซี พี ยู วิ่งเท่าไหร่ temp การ์ดจออะไรเงี้ย คือโอเค โปรแกรมเขาก็มีเซ็นเซอร์ตัวนี้เผื่อมาก็สามารถเอาไว้เป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของตัว หูฟังนะครับ อันนี้คือเราคลิกเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่ว่า pair เป็น wireless อะไรเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง pair อยู่นะครับ ในส่วนของตัว receiver ตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟตรงโลโก้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็น อาร์ จี บี นะครับ อ่ะโอเค เรามาดูในส่วนของหูฟังนะครับ เวลาเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดคลิกเข้ามาอย่างนี้ได้นะฮะ ก็ตรงไฟเนี่ยจะมีแค่โลโก้ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นอ่า static เป็น wave เป็นอะไรได้หมดเลยนะครับอ่ะสมมติว่าตอนนี้มันเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ อ่าให้ดูนะ เห็นปะอ่ะต้องต้องเอียงอย่างนี้ถึงจะเห็นสีฟ้า ถ้าผมปรับเป็นสีแดง อ่าเห็นปะก็เป็นสีแดงแล้วนะครับ อ่านะก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะครับ ผมอยากจะปรับให้มันเป็นเป็น wave นะครับอ่านี่มีพวกฟังก์ชันนะ rainbow wave อ่า rainbow wave ก็จะเป็นคลื่น rainbow เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยสังเกตเงาสะท้อนตรงไมค์ผมก็ได้นะ อันนี้ก็ปรับได้หมดนะครับในส่วนของตัวสีนะครับ Equalizer ก็ปรับได้นะครับเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปว่า ตรงนี้สามารถปรับโทนของไมโครโฟนได้เลยนะครับ Auto Audio Response นะครับ อันนี้ก็ปรับให้ไมค์มันเป็นแบบสเตอริโอนะครับ สามารถมอนิเตอร์ได้นะครับว่า
Mic feedback on.
เนี่ย Mic Feedback นะครับ ก็จะได้ยินเสียงตัวเองนะครับ
Mic feedback off.
นี่ Mic Feedback Off นะครับผม อันนี้ก็สามารถมอนิเตอร์หูฟังได้นะครับ แล้วก็ตรง Device Setting ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถปรับความสว่างได้นะครับผม แล้วก็นี่ Voice Prompt นะครับ Disable แอล อี ดี when mic is active นะครับ ก็สามารถกดอัปเดตได้หมดเลยนะครับ Brightness ตรงนี้ แล้วก็ตรงแบตเตอรี่ก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ Wireless Mode นะครับผม โอเค Connect the ยู เอส บี cable to the headset นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เราก็สามารถปรับ อี คิว ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหนนะฮะ โอเค ในส่วนของหน้าต่างอ่ะผมว่ามันตรงตรงไอตัวแบตเตอรี่อ่ะผมว่ามันมันมันดูยากไปนิดนึงนะ มันไม่สามารถดูเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ เออเนี่ยดูดิ มัน default มันดูยากมากอ่ะ เนี่ยดูดิ มันไม่บอกว่ามันมันบอกแค่ medium แต่มันไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็นของ Razer มันบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณนี้ลองมาเล่นดูครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับ iCOO นะครับ ก็สามารถได้ใช้ได้หมดเลยนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Corsair นะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของตัวซอฟต์แวร์ Corsair Virtuoso อาร์ จี บี Wireless ครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ก็ได้ดูในส่วนของเสียงไมค์แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างนะครับในการปรับแล้ว ผมรู้สึกว่าหน้าต่างเนี่ยค่อนข้างใช้ยากไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไมค์เนี่ยผมอันนี้ให้ สิบ สิบ เลยนะครับ ในส่วนของไมโครโฟนถ้าเทียบกับว่าเป็นหูฟัง headset gaming นะครับ คือมันเอาไปใช้ในการ stream เกมได้เลยนะครับ หรือจะเป็นพอดแคสต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เอาไปสอนนะครับสำหรับอาจารย์ที่แบบว่าเอออยากจะใช้หูฟังที่มันตัดสายออกไปใช้ในการสอน หรือว่าจะเป็นการ communication อะไรต่างๆนานาเนี่ย ตัวนี้เสียงชัดเจน เสียงใส แล้วก็ใช้งานได้ไม่แพ้กับตัวคอนเดนเซอร์ราคาแบบหลักพันเลยนะครับ อันนี้คือพูดไม่เวอร์เกินไปนะนะครับ แล้วก็ข้อติอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าถ้ามันเป็นบลูทูธจะดีมาก ถ้ามันใช้ ฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงจากหูฟังได้จะดีมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ในการใช้งานเนี่ยเขาเคลมว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับผมก็รู้สึกว่าเออโอเคมาตรฐานไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวเกินไปนะครับในส่วนของวัสดุนะครับสำหรับเจ้าอื่นๆที่รีวิวผมรู้สึกว่าโอเวอร์ไปนิดนึงนะครับสำหรับตัวผมผมรู้สึกเฉยๆมากนะครับไม่ได้ดูรู้สึกว่าเอ้ยพรีเมียมขนาดนั้นนะครับน้ำหนักเบานะครับแต่ไม่ก้องแก๊งแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ผมให้ สิบเต็มสิบ สวยงามนะครับยิ่งเป็นตัวสีขาวแล้วก็ตัวอลูมิเนียมตรงนี้มันเป็นสีทองแดงเนี่ยคือสวยที่สุดเลยนะครับเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากนะครับแล้วก็สีดำเนี่ยก็ถือว่าโอเคแหละสวยแต่ถ้าผมจะเชียร์สมมติว่าคุณจะซื้อให้ได้นะสีขาวครับผมว่ามันดูแบบดู proud ดีนะครับแล้วก็เวลาใส่เราใส่ออก live stream ออกอะไรเงี้ยนะครับมันดูแบบเออดูสวยนะครับอาจจะคุมธีมสำหรับคนที่แบบว่าผนังห้องอาจจะเป็นสีขาวอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Corsair Virtuoso Wireless อาร์ จี บี นะครับผมก็โดยรวมถามว่าน่าซื้อไหมผมว่าน่าซื้อนะสำหรับคนที่จะซื้อไป stream จะซื้อไปใช้งานเพื่อหาเงินนะครับผมมองว่าคุ้มแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปใช้เฉยๆแล้วคุณเอาไปฟังเพลงเอาไปแบบเล่นเกมเฉยๆเนี่ยถ้าคุณมีเงินโอเคคุณซื้อนะครับถ้าคุณไม่มีเงินผมรู้สึกว่าแพงไปราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทกับฟังก์ชันกับอะไรต่างๆที่ให้มาผมรู้สึกว่าแพงไปถ้าซื้อตอนที่มันลด สิบ สิบ นะครับถือว่าโอเคลดได้พัน สองพันเงี้ยโอเคซื้อโอเคแล้วก็มือสองเนี่ยก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับมือสองราคาก็ขายกันอยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับแอบสูงไปนิดนึงนะแต่ว่าโอเคก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นแบรนด์ Corsair แหละเนาะนะครับก็โดยรวมนะครับน่าซื้อไม่น่าซื้ออยู่ที่ตัวท่านเองนะครับคะแนนเต็มสิบผมอาจจะให้สักเจ็ดนะครับประมาณนั้นนะครับบวกกับราคาบวกกับคุณภาพแล้วก็ multifunction แล้วเนี่ยนะครับได้เจ็ดเต็มสิบนะครับผมโอเคฝากไว้ที่นี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ตามผมด้วยนะครับแล้วก็ผมกับ Corsair Virtuoso ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวลองเอาไปใช้งานเล่นเกมแล้ว สวัสดีครับ